ชมบรรยากาศทะเลไปก่อนค่ะพี่น้อง อากาศเย็นๆแต่ว่าบ่หนาวหลายคือเมื่อวานนี่ค่ะ ช่วงเช้าสิบ่หนาวหลายคือจั่งยามมื้อแลงค่ะ เป็ดเล่นน้ำพี่น้อง เป็ดหัวเขียวเล่นน้ำ เก็บผักคะน้ากันนะคะ ป้านวลเคยเก็บไหม
ไม่เคย
ครั้งแรกเนาะดูกอเนอะ
ครั้งแรก
ดูกอใหญ่นะดูกอเนี่ย
โอ้ดูสิดูสิโอ้โหดูสิดูสิ
อันนี้ อันนี้
ดูสิโอ้โห ไม่เคยเจอเลย
ครั้งแรก
สวยอย่างนี้ทำไมสวยอย่างนี้
ป้านวลมาเก็บครั้งแรก
อ่อนๆเลย
เนี่ยมันอยู่ตรงนี้
โอ้โห
อ่ะป้านวลเนี่ย
หา
เนี่ยกอเนี่ย
สวยอ่ะ
เอาไปลวกเนาะ
เอาลวกแบ่งเพื่อนเลย
เนี่ย อันเนี้ย
นะ
เนี่ย นี่กอตัด
โอ้หนาวก็แล้วก็ลม
ตัดเดี๋ยวมันขึ้นอีก กอยังใหญ่เลย
ไม่แก่ไม่แก่เนาะ
ไม่แก่หรอก จะไม่แก่หรอกก็มันขึ้น
กำลังอร่อย ดูสิดูสิโอ้โหดูสิ โอ้ยสบาย
ถ้าถ้ามันต้นใหญ่นะ กอมันใหญ่มากเลยนะป้านวล
เออเหรอ
อันนี้มันเพิ่งขึ้นเนี่ย
อืมคือขึ้นดูสิกอมัน
ต้นใหญ่ ก็เป็นไง
เป็นหวัดนะฮะ
นี่นี่นี่อันนึง อันนี้อันนึง นี่อันนึง เอานี่กอใหญ่
อันนี้ก็กอใหญ่
นู่นเนาะ
นี่ ดูสิ นี่
อืมนี่อันนี้ป้า
เออ นี่ ดูสิ เดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยเอาไปตัดเอา
ต้องเอา
แก่แล้ว
เอาก่อน อันนี้แก่ยัง
แก่แล้วอันนั้นอะ
นั้นแก่แล้วเอาออกเนาะจะเอาไว้แล้วหนัก
แต่ก้านก้านอืม
เอาไปแล้วก็หนัก
นะอันนึง เอาวางไว้นี่ก่อนอันเอานั้นก่อน
นี่เหรอเพื่ออันนี้
อันนั้นอ่า
โอ้นี่กำลังขึ้นอ่ะ
เออ
เขาตัดแล้วแค่ มันมาใหม่อ่ะ
ตัดขึ้นขึ้นอีกนิดนึงก็ได้เออ
ขึ้นแค่ นี้ตรงนี้ใช่ไหม
เพราะว่าใบมันแก่ก็มีจ้ะ
ตรงนี้ใช่ไหม อย่างนี้ใช่ไหม
จ้ะนั่นแหละ เออเดี๋ยวค่อยไปล้างดูนะ
แค่นี้ก็เต็มแล้วเนาะ
เต็มละ
นี่อย่างนี้เอาอ่ะถุงปุ๋ย
อ่าถุงถุง นี่นี่นี่ปนวันอันนึงนี่
เดี๋ยวไหลตามมา
นี่อันนึงนี่อุ้ย หินมันอันนั้นเนาะ อันนี้ อันนั้น
โอ้จมูกที่ไรก็ตามมา
หนาวเหรอหนาว
หนาวมาก ก็ยังสู้
อืม
โอ้ไม่ไม่ถึง ไม่สู้ไปแล้ว มันอ่อน
อ่อนกำลังขึ้นเนาะ
กำลังจะขึ้น
ก้านมันนั้นเนี่ยอร่อย
เออ นี่ นี่ต้องไปซื้อร้านไทยแล้ว
ช่วงนี้ก็กินผัก
กินกัน
ไปก่อนเออ
กินไปก่อน ของมันแพงมาก
ผัก ผักมันเยอะ อันนี้อ่อน
นี่
ๆเออตัดขึ้นไปสูงๆหน่อยก็ได้มั้ง
เนี่ยอันนี้อ่อนเนาะ
เออจ้ะ อ่านั่นแหละเอาเลย
นี่ไงแค่นี้เนาะ
จ้ะนั่นแหละพอแล้วอ่ะ
โอเค
โอ้ถุงไม่พอนี่ป้านวลหนูมีถุงนะ
เออเอามาถุงเถืออันนี้เต็มแล้ว
นี่เอา นี่อ่ะ
วันนี้หาบไปนี่ ไม่หาบกินเองนะไปแบ่งเพื่อน ผมแต่เขาไม่เคยรู้
เออแบ่งนี่ไงอันนึงอะ
นี่
หินมันอันนั้น มันขึ้นแทรกหินมาแล้วน่ะ
เออ
อืม
ดูสิอันนี้ยังอ่อนเลยอะ ฝรั่งว่าไงน่ะน่ะ
ไม่รู้ เขามาถามหาใคร
ถามหาใครคะ
ไม่รู้ใคร
นี่
อืม อ่อน
เออ
โอ้ ได้เยอะแล้ว ป้านวลได้เยอะแล้วเต็มถุงแล้ว
อ่ะอ่ะไป
ไป
ก็ไปช่วยด้วยกันอะไรของเรา
นี่สไลด์แห้ง ไปไปทางนู้น บรรยากาศ อยู่ตามสะพานนะคะทุกคน เข้ามาหาปลาแล้วเขามาตกเบ็ด ฝรั่งมาตกเบ็ดนะคะ
แล้วก็ไม่ได้กินมา
อืม บรรยากาศพี่น้อง
ไม่มีเหรอ ไม่มีเหรอ มี
ไม่มีแล้ว
เออไปตรงนั้นแหละแค่นั้นแหละ
มีอีกพี่น้องกอนึง อ่อนๆเลย โอ้ยต้นสะอ่อน งามคักพี่น้องมื้อนี้นี่ กำลังกินแซ่บ หนาวคักพี่น้องมื้อนี้เนี่ย อันนี้เอาไว้ซะก่อน พี่น้อง อันนี้เอาไว้ซะก่อนก็ได้นี่ ให้มันใหญ่กว่านี้